สวัสดีจ้ายายตาพัทยาจ้า <laughs> พอกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้มื้อนี้ยายตามากิน หมูกระทะจ้าเบื้องแนง ย่างย่างไว้ถ่าแล้วจ้า มันมัน อันนี้ก็เสือร้องไห้อันนี้ก็เออหมูสามสั้นเพิ่งจ้าเบื้องเพิ่งพี่ นี่ แมงวันมาหน่อยหนึ่งเด้อค่ะ <laughs> กินหลังบ้านเพิ่นได้กินสันตัว เนี่ยผักมาจากสวนล้วนๆจ้าผัก ผักชูรสชูรักผักเอ่อ เอ่อ คะน้าผักผักคะน้าจ้าแล้วก็ผักอันขึ้นฉ่ายแล้วก็ต้นผักชีฝรั่งผักชีหนามจ้า แล้วก็มีเห็ดเห็ดจ้าเห็ดเห็ด เออ นี่จ้า เต้าหู้เต้าหู้ใส่น้ำมันฮ้อนมันฮ้อนมื้อนี้ยายตาอยากกิน แล้วก็วุ้นเส้น เอาวุ้นเส้นใส่ยังหน่อยจ้ะ กินคืออยากหมูกระทะจ้ะ เนี่ย เบิ่งไฟ ย่าง มาเด้อค่ะมากินน้ำกัน กินด้วยกันกินด้วยกัน แซ่บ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 ค่ะ จิ้มยาตาตำเอง เพื่อพริกขี้หนูนัวนัว มาผสม เอามือสักกัน อืมเนื้อเสือร้องไห้ มาซื้อตลาดแล้วก็มาเห็ดเลยจ้ะ เสือร้องไห้ติดมัน อืม อืม ซ้อนสดรส อืมกินหมู หมูสามสั้น นี่แหละค่ะของสิได้จอยๆ <laughs> โดนโดนกินว่าเป็นหยังหรอกค่ะ อืม ผักมาจากสวนสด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 ๆจ้าผักคะน้า อืม อืม ว่าน้ำจิ้มยายซื้อมา อัน จากแมคโครจ้าละมาตำปรุงใหม่ ใส่พริกขี้หนูใหม่ใส่ปรุงใหม่ เบิ้งเสือฮ้องไห้ค่ะ สั่งพิเศษมาโดยตรง วันนี้โดยเฉพาะ อืม อืม สะออนผัก อืม ปลูกเนี่ยค่ะปลูกเองอยู่สวนเนี่ยผัก นะ ยายใส่ไม้ตะเขียบบ่เป็นบ่ถนัดจ้ะขอใส่มือซะเถอะ โอ้ย โอ้ยฮ้อน โอ้ยแซ่บ แซ่บน้ำจิ้ม เหลือชีพบ่เป็น อืม ว้าว ว้าว ฮ้อน โอ้ย เสือลองให้กินนี่แม่ค่ะเรื่องติดมันแต่แซ่บแต่แซ่บค่ะเบิ่ง เบิ่งเบิ่งสิกินไหมเบิ่งอ่าง <laughs> อืม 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 เบิ่งจ้า ตาแซ่บบ่ตาแซ่บบ่ มื้อนี้อั่น วันที่ยี่สิบหกมกราคมสองห้าหกสี่จ้า วันเกิดยายตาน้ำจ้าเบิ่งฝนจะว่ามาจังไดมาตกคุณค่ะเห็นฝนตกบ่จังไดจังมาฝนตก โอ้ยเบิ่งฝนตกมาเบิ่ง มาโหลดโหลดน้ำมนต์โหลดหยังให้ตอนนี้ เดือนเดือนมกราฝนตกจ้ะฝนตกแห้ง มื้อนี้ครบรอบวันเกิดยายตาเอ่อ อย่างก็เลย เป็นอีหยังที่ดีๆว่าฝนตกรถอีหยังให้พร้อมเบิ่งแหน่นี่ล่ะค่ะเบิ่งย่างไว้กินบ่ทัน เราย่างก็สิกินที่หลัง เบิ่งค่ะย่างไว้ตัดไว้แล้ว มาค่ะมากินกันต่อ มื้อว่างหันนั่นไปแลนนั่นเก็บเสียผ้าฝนตกโอ้ยจังไหนจะมาตกยามนี้ เนี่ยสิกินฮ้อนๆก็เลยย้ายก็เลยเอาไว้สักก่อนยัน มันยันมันใหม่ เอ้ยตายตายมาดีแต่ฝนตก มื้อวานปลูกบักพริกไว้บ่หน่อยฝนมาตกใส่พอดีจ้ะโชคดีครับ อืม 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 ครับ มักย่างดีมักไว้ตั้งมื้อเช้าตั้งแต่เช้าตอนนี้ย้ายกินบ่ายบ่ายโมงกว่า สิบ่ายสองละ แซ่บแล้วค่ะแซ่บแซ่บมักได้ที อืม อืม กินด้วยกันค่ะจะแซ่บน้ำกันจ้ะ ขากับช้ำใจ ได้ใจอืม ยายยายหั่นก่อนนะยายสิจะกินแซ่บๆแลนแลนเก็บผ้ากับเอี้ยตากผ้าไว้จังไหนจังฝนตกเทจาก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 มาปะนาไหนแต่เอาเก็บไว้ก่อนจ้ามาเด้อค่ะมาเด้อเพิ่งย่างไว้ก็ว่าหน่อย มันฝนตกเลยว่าได้กินเอาออกไว้ก่อนจ้าเดี๋ยวมานั่งกินที่หลังเอ้ยแต่แซ่บคักย่างไว้ก่อนย่างไว้ก่อนมักแซ่บๆเรื่องหม้อกระเดือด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 เรื่องยุพี่กะเหลียว่าหน่อยเบิ่งว่าสิกินก็มีอุปสรรคฝนแต่ดีละค่ะตกมาโลดฝนนะจะได้ตกมาใส่ผักแย่ตาคุณผักเต็มอยู่หลังบ้าน <laughs> เอาเพิ่นค่ะอู้แซ่บโอ้ยใส่ไม่เพราะเป็นอีหลีมันก่อนอีหลีได้ย้ายใส่ไม่แต่เสียบว่าเป็นใส่เป็นอยู่มันหันหลุดมืออืมจ้าเดี๋ยวคลิปนี้ยายตาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวยายมากินใหม่ฝนมันตกหนักเดี๋ยวยายไปหาปิดหน้าต่างปิดหยังก่อนโอ้ยมาน้ำดื่มแม่มอสช่วยด้วยจ้าฝนตกแห้งจ้าเบิ่งแห้งคักแห้งเนี่ยยายหมายเบิ่งเห็นฝนตกแห้งบ่จ้าเดี๋ยวย้ายไปเบิ้งหน้าต่างเบิ้งหยังก่อนเด้อจ้าไปเบิ้งก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ายังพอกันไหมคลิปนี้ไว้แค่นี้เด้อค่ะกินมาท่านได้อิ่มอยู่จ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะบ๊ายบาย